หลายคนเนาะที่ทำงานกับ AI แล้วรู้สึกเซ็งๆ ใช่ป่ะครับ คือแบบสั่งงานไปทีไรมันก็ไม่ค่อยตอบโจทย์สักที ต้องมานั่ง recheck ใหม่บ่อยๆ เหนื่อยเปล่าๆเลยอะจริงไหมครับ ผมว่าปัญหามันอาจจะอยู่ที่การเขียน prompt นี่แหละครับ หลายคนคิดว่าแค่พิมพ์ๆไปให้ AI ทำ แต่ถ้าจะให้มันตอบดีๆ คงต้องมีเทคนิคกันหน่อย ลองใช้ Prompt Engineering for Business แบบจริงจังดูนะครับ เอาเป็นว่าเทคนิคง่ายๆที่ผมใช้ประจำคือต้องฝึกตัวเองให้คิดแบบมีตรรกะนิดๆอะครับ แบบเวลาสั่งงาน AI ต้องละเอียดหน่อย และเป็นเหตุเป็นผล เช่น ถ้าอยากให้ AI สร้างคอนเทนต์ขายของ อย่าบอกแค่เขียนโพสต์ขายสกินแคร์นะครับ มันกว้างไป ต้องบอกให้ชัดๆว่าเขียนโพสต์ Facebook ความยาว 150 คำสำหรับกลุ่มแม่วัย 30-40 ปีที่กังวลเรื่องการใช้โทนสนุกสนานแต่ให้ความรู้พร้อมแฮชแท็ก3อันแบบนี้ AI มันถึงตอบโจทย์ 100%ได้ เห็นไหมครับ มันไม่ใช่เรื่องยาก แค่เราต้องฝึกหน่อยตั้งสตินิดก่อนสั่งงานทุกครั้ง อีกอย่างอย่าลืมใส่ตัวอย่างผลลัพธ์ที่เราต้องการลงไปด้วยนะครับ สมมุติให้ AI สร้างอีเมล ก็ควรแนบแม่แบบอีเมลที่ชอบไปด้วยสักหนึ่งตัวอย่าง แค่นี้มันก็ลดการที่เราต้องมานั่ง recheck ได้เป็นเท่าตัวเลย แล้วก็อ๋อสำคัญมาก ต้องใช้คำสั่งแบบชัดๆ อย่างเช่น ตอบแบบสรุปเป็น bullet points แปลงข้อมูลเป็นตาราง ออกแบบสคริปต์วิดีโอ 15 วินาที อย่าพูดลอยๆ ว่าช่วยจัดการเรื่องนี้หน่อย มันคลุมเครือเกินไปครับ สุดท้ายยังไงก็ดี ปรับปรุง prompt ไปเรื่อยๆ จนกว่าเราจะได้ผลลัพธ์ที่ตรงใจครับ ถ้าทำตามนี้ รับรองได้เลยว่าประสิทธิภาพในการทำงานจะพุ่ง ไม่ต้องเสียเวลาแก้แล้วแก้อีก ชีวิตก็แฮปปี้ขึ้น เอาล่ะ ลองนำไปปรับใช้ดูนะครับ รับรองว่าธุรกิจปังแน่นอน